นี่ครับบรรยากาศ ยามเช้าครับ หลายๆจังหวัด น่าจะหายไปแล้วนะครับ แต่ จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ บ้านคำบุง ตำบลคำบุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดยังมีอยู่นะครับ ก็คือใช้ควายนะครับไถรุ่นนะครับ ไถ กบหญ้านะครับ กำจัดวัชพืชนะครับใน แปลง ไร่สวนต่างๆนะครับ ก็ยังมีอยู่ นะครับ สมัยเด็กๆผมก็ เคยทำครับทำกับพ่อ มีควาย ตัวหนึ่งนะครับ สมัยนั้นนี่ประมาณ20 ปีที่แล้วนะตอน ไร่ละประมาณ20เอ้ย200 บาทนะครับ ทุกวันนี้ราคาไม่รู้จะอยู่เท่าไหร่ นะครับ งามครับควายตัวนี้
ตรงนั่นไปรอดคันหาได้เลยราคาดีสิ ให้ติดน้ำดอก
<laughs> งามงาม มันมีกลุ่มเฟซขายอยู่นะตา เขาโพสต์ลงอ่ะ โอ้เขา โพสต์ขายมีตัวงาม แล้วช่วงนี้ราคาแพงด้วยนะ นี่ครับตาพอดีว่าสัปดาห์ก่อนมีคน เข้ามาถาม ซื้อนะครับ จะขายนะครับเขาขอซื้อในราคา 300,000นะครับ ควายตัวนี้ เป็นควายเซิงครับ เป็นควายพ่อพันธุ์อายุ 5 ปีนะครับ แกบอกว่า ใจก็อยากจะได้มากกว่านี้นะเพราะมันงามจริงก็ยอมรับว่างามนะครับ งามเหมือนโหระดับควายประกวดนะครับ ควายตัวนี้ลักษณะคล้ายๆ คือผมก็ศึกษาเรื่องควายไทยเหมือนกันนะครับ เพราะว่า คือความชอบส่วนตัวตั้งแต่เด็กแล้ว ก็ คล้ายๆ ควายประกวดนะครับ แชมป์ประเทศไทย ประมาณ 3 ปีที่แล้วของ เสี่ยบินนะครับเสี่ยบินบรบือ ชื่อว่า เทพมงคลนะครับเทพมงคล สวยครับสวย ค่อนข้างสวยเลยควายตัวนี้ ตูดกลม ตูดนี่คล้ายๆมะนาวตัดนะครับ ลักษณะควายไทยนะฮะ
ได้ราคาเกินเก่านั่น ได้ขายนั่นสิแรงให้ใช้น้ำดอก งามๆเลยล่ะเงิน ส่งไปรอด